สวัสดีครับ ผมว่อนคาร์ชัวร์ วันนี้เรามาดูสภาพหลังที่ล้างรถเสร็จกันแล้ว คันนี้เป็น Benz GLA 250 AMG ปี 2016 วิ่งเพียง 90,000 กิโลเท่านั้น เป็นรุ่นท็อปสุดของ GLA ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 2,440,000 บาท โอ้โห แต่คันนี้มาในราคาเพียง 785,000 บาท ว้าว แต่ก่อนจะไปดูคันนี้ว่าทำไม Mercedes-Benz ถึงเลือกทำรุ่นนี้ออกมาขาย ด้วยกระแสรถ SUV ที่กำลังมา และทุกๆคนที่ต้องการหารถขนาดเล็กไว้ใช้ในเมืองแป๊บหนึ่ง ร้อนไม่ไหว เริ่มต้นว่าไงนะ ลืมละต้องการความหรูหรา ฟังก์ชัน และความปลอดภัยเทียบเท่ารถขนาดใหญ่ GLA 250 AMG โฉม W156 จึงเป็นรถคันแรกที่เบนซ์หันมาสร้าง SUV crossover ขนาดเล็กเพื่อตอบโจทย์คนใช้งานในเมืองที่เน้นความปลอดภัยทำให้ GLA 250 โฉมนี้เป็นโฉมที่ทุกๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งานประกอบเนียบแน่น ประตูหนักอึ้งเลย ได้ feeling แบบรุ่นพี่ C และ E Class กันเลยทีเดียว ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากเบนซ์ได้สร้าง GLA รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก จึงใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างมาก เพื่อให้ชื่อเสียงของ GLA เป็นหนึ่งในชื่อที่ทุกๆคนต้องนึกถึง หากต้องการซื้อรถหรูเป็นคันแรก ส่วน 250 AMG คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 2,000 ซีซีเทอร์โบรีดแรงม้าได้สูงสุดถึง 211 แรงม้า ซึ่งเป็นแรงม้าที่สูงสุดในรถ segment เดียวกัน และแรงบิดสูงสุดถึง 350 นิวตันเมตรทำอัตราเร่ง0 ถึง 100 ได้ใน 6 วินาทีเท่านั้นแรงมากๆ สมกับฉายาเล็กพริกขี้หนู ความเร็วสูงสุดทำได้อยู่ที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทันแค่นี้นะทำอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดได้ถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว จุดเด่นรุ่นนี้มีอะไรบ้าง ที่จะทำให้คุณหลงใหล ภายนอกมีความสปอร์ตหรูหราตัดเส้นโครเมียม น้ำหนักของประตูรู้สึกถึง feeling ของเบนซ์จริงๆ การประกอบภายในเนี้ยบพรีเมียมมากๆ เส้นโครเมียมตัดสีดำหรูหราจริงๆล้อดีไซน์ two-tone สปอร์ตหรูหราขนาดถึง 19 นิ้ว พร้อมกับชุดแต่ง AMG ดิสเบรกหน้าเป็นแบบระบายความร้อน และสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่คาลิเปอร์เบรกนี้ได้ความเท่นะครับ และให้คาลิเปอร์เบรกพร้อมจานเบรกที่มีขนาดใหญ่กว่ารถ segment เดียวกัน หลังคา panoramic sunroof ยาวมาถึงเบาะแถวหลัง ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังแท้ Artico สลับกับ Dinamica Microfiber ซึ่งเป็นวัสดุที่หาไม่ได้แล้วในวันนี้ สภาพภายนอกซับในเดิมทั้งคัน และในคลิปที่แล้วจากที่เราซื้อเข้า สีตัวถังทำมาเพียง 3 ชิ้นเท่านั้นทำมาบางๆ มากๆค่าแค่ประมาณ100ไม่ถึงหลักสิบเพื่อลบรอยขนแมวเท่านั้น และชิ้นอื่นเดิมทั้งคันโคมไฟหน้าและไฟท้าย สวยใสไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไฟติดทุกดวง ล้อแม็กทั้ง 4 วงสวยไม่มีรอยเบียดฟุตบาท และได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นปี 2023 ที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหม่สะอาดมากๆ ฝาท้ายระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ และสามารถพับเบาะได้ด้วย ห้องเครื่องสะอาดสายไฟเป็นระเบียบ พลาสติกยังมีความดำไม่กรอบแตกไม่หักเลย ห้องเครื่องไม่มีคราบของเหลวหยดหรือรั่วซึม มี safety สำหรับคุณพ่อสายซิ่งหรือคุณแม่สายแซบติดตั้งคาร์ซีทก็ง่าย ไปได้ทุกคน เป็นยังไงบ้างกับคันนี้ หากใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ เพราะคันนี้ผมเชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ติดต่อหาผมออนคาร์ชัวร์